สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังคราวนี้นะครับ ก็จะกลับมาแจ้งข่าวคราวนะครับสำหรับใครที่เล็งรองเท้าคู่นี้ไว้นะครับ นั่นก็คือ Nike Zoom X Invincible Run Flyknit นะครับ ตอนนี้เนี่ย ทาง Nike ก็ได้นำเจ้ารองเท้า Invincible Run ลงมาขายแล้วนะครับ วันที่ลงมานะครับก็วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภานะครับ ก็เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ สมาชิกเนาะเฉพาะสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดขายแบบทั่วไปเนี่ยในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็เจ้าตัว Invincible Run นะครับ ก็มีทั้งแบบของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ ก็จะมาอย่างละ สอง สีนะครับ สำหรับสีของผู้หญิงนะครับ ก็จะมี สอง สีนะครับ ก็สีแรกเนี่ยครับนี่ก็จะเป็น สีหลักเลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีเล่นเขียวบ้างนิดนึงนะครับ ส่วนสีที่สองนะครับของผู้หญิงเนี่ยก็จะเน้นไปออกเป็นโทนสีขาวแล้วก็ออก ออกจะออกแดงๆส้มๆเทาๆนิดๆนะครับ อันนี้คือสีของผู้หญิง ส่วนสีของผู้ชายนะครับ ก็จะมาสองสีเหมือนกันนะครับ สีพื้นหลักก็จะเป็นสีดำก็จะมีแถบเขียวแล้วก็แดงนะครับ ส่วนอีกสีนะครับก็จะเป็นสีออกโทนสีขาวเขียวมะนาวแล้วก็เล่นสีน้ำเงินนะครับ สำหรับข้อมูลของเจ้า Nike Invincible Run นะครับก็ น้ำหนักเนี่ยของผู้ชายนะครับไซส์ไซส์เบอร์สิบเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ กรัม ก็ถือว่าหนักในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโฟม Zoom X แล้วก็ตามนะครับ สามร้อยสิบสี่ กรัมนี่ก็ มาตรฐานของรองเท้า support นะครับ ประมาณนั้นเนาะ drop ของรองเท้านะครับก็จะอยู่ที่ เก้า มิลนะครับ ส่วนปลายเท้าเนี่ยจะมีความสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร ส่วนส้นเท้าเนี่ยจะสูง สามสิบหกจุดหก มิลลิเมตร คือสูงมากนะครับ เกือบเท่า ข้อกำหนดของ ไอ ดับเบิลยู เอ เอฟ ที่ รองเท้าวิ่งห้ามสูงเกิน สี่สิบ มิล <laughs> ก็ก็รองเท้า support เนาะมันก็ค่อนข้างจะมีความสูง แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่โคลงนะครับ เพราะมันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง นะครับ สำหรับเจ้า Nike Invincible Run นะครับ ก็ให้โฟม Zoom X มาแบบเต็มเต็มผืนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีแผ่นคาร์บอนมาด้วยนะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับวิ่ง long run วิ่งสบายๆ วิ่ง jog ผ่อนคลายอะไรต่างๆเนี่ยครับ สำหรับเจ้าซีรีส์ Invincible Run หรือ Infinity Run ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่ารองเท้าที่ เสริมเพื่อความปลอดภัย ลดอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถวิ่งต่อเนื่องได้นะครับ ก็ประมาณนั้นสำหรับเจ้า Nike Invincible Run นะครับ ก็จะมาพร้อมกับค่าตัวในราคา หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ทั้งไซส์ของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ สำหรับเจ้า Nike Zoom X Invincible Run ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มาแจ้งข่าวว่าตอนนี้เนี่ยทาง Nike ได้เอาลงมาขายอย่างเป็นทางการแล้วที่เว็บไซต์ของ nike dot com นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย แล้วก็จะเปิดขายแบบทั่วไปในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับเล่าสู่กันฟังคราวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เผื่อมีข่าวคราวอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งนะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ